กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ เพราะว่าอัดคลิปเสร็จแล้วนะคะ แอดมินก็จะไปตลาดเนาะ ไปตลาดไปซื้อของมาไหว้ตะไคร่กับคอน ไหว้น้องนะคะ น้องที่สุสานนะที่หลุมฝังนะคะ หลุมฝังน้องนะคะ ร่างน้องเนาะ ก็จะไปตลาดนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี มีเจ็ด มีศูนย์ มีสี่ มีแปด มีสอง มีห้านะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เด่นไปที่หนึ่งนะคะ เด่นไปที่หนึ่งกับ เด่นไปที่ตอนแรกก็ชอบหนึ่งกับสองนะ ห้าก็ชอบ สี่ก็ชอบนะคะ ทำไง เปลี่ยนหาเอาสี่ สี่กับสองแล้วกันนะคะพี่น้อง แล้วก็มาจัดสี่กันนะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า มีสี่เก้าก็ต้องมีสี่หกนะ ไม่แน่นะ อาจจะลอยมาอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ ส่วนเด่นสองนะคะ ก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกัน ชุดกันก็จะมี สามสี่ หนึ่งสาม สองศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ ห้าแปด เจ็ด สี่ นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สี่เก้า เจ็ดสี่ สองห้า สี่ศูนย์ สามสี่ ห้าแปด นะคะ สำหรับท่านใดอยากเข้าไลน์นะคะ อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้า นะคะ ก็เก้าเก้านะคะ เก้าเก้า เดือนนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในโปรเนาะ ถ้าหมดโปรแล้วก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งเก้า แล้วนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในโปรนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า